สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะปอก็มาอยู่กันในเกมใหม่ค่ะสำหรับเกมนี้นะคะก็มีชื่อว่าฮีนะนะคะทุกคนจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยสามารถเล่นในมือถือแล้วก็ในคอมได้ด้วย ก็คือว่าแล้วแต่เราเลยว่าเราเนี่ยจะอยากโหลดมาเล่นในคอมหรือว่าในมือถือนะคะ และสาวสวยคนนี้นะคะที่กำลังนั่งอยู่นะคะ ก็คือน้องฮีนะนะคะ เราเนี่ยจะต้องมาเล่นเป็นสาวคนนี้นะคะ เธอคนนี้เนี่ยเป็นสาวผมสีเหลืองตาสีเขียวนะคะ อยากรู้จังเลยว่าเกมนี้นะคะจะเป็นยังไงเนาะไปค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ จะบอกว่าเกมนี้นะคะสามารถปรับได้หลายอย่างเลยนะ ปรับภาพ ความเงา ความชัด แล้วก็ความคมเนี่ยได้หมดเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยปอก็จะมาปรับประมาณนี้เลยนะคะ โอเคครับผมเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ นี่ทุกคน เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นห้องนอนของน้องฮีนาจ้ะแม่หูยนี่คือเป็นชุดนอนของน้องเหรอเนี่ย จะบอกว่าก็มีความเท่ๆเหมือนกันนะเนี่ย แล้วนี่เราต้องไปไหนเนี่ย ข้างบนนะคะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนักเรียนจ้า ได้เลยค่ะทุกคน ก็ให้เรานะคะมาที่ตู้เสื้อผ้าได้เลยนะ ไหน ขอดูเสื้อผ้าของเธอหน่อยสิ นี่ไงทุกคน ก็น่ารักอยู่นะคะ เป็นชุดยูนิฟอร์มที่ปอก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะสำหรับโทนสีแบบนี้นะคะ ทุกคน มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ เอาล่ะ แล้วไงต่อวะ อ๋อ นี่ แล้วเขาก็ให้เรานะคะมาหยิบกระเป๋าค่ะ ได้เลยอุ้ยตอนนี้นะคะก็คิดว่าน้องฮีนะนะคะก็น่าจะพร้อมสำหรับการไปโรงเรียนแล้วล่ะอุ้ย อันนี้คือเป็นภายในบ้านของน้องฮีนะนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเป็นบ้านที่แบบโล่งๆแต่ว่าดูสะอาดตามากๆเลยนะคะ และนี่นะคะเป็นห้องครัว อุ้ยดูสิ คือแบบว่าปอเนี่ยได้เห็นห้องครัวนะคะ แบบชัดๆเลย อันนี้คือห้องอะไรเอ่ย อ๋อ ไปไม่ได้นะคะ เอาล่ะ ก็คือต้องหาประตูไปโรงเรียนทุกคน อันนี้ปะวะ ไม่ใช่หรอ แล้วนี้ล่ะ ก็ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง ไปจ้าทุกคน อยากเห็นโรงเรียนของน้องฮีนะแล้วนะคะ อุ้ยอะไรอะ แกทำดีเกินที่คาดคิดไว้เยอะมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน พวกเธอคงจะเป็นเพื่อนๆของฉันสินะ ทำไมน้องฮีนะถึงได้เดินแบบว่าโคตรแมนเลยเพื่อนดู ทุกคน น้องแมนมากเลยค่ะ ในเมื่อเรานะคะมาถึงโรงเรียนแล้วเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวปอเนี่ยนะจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินให้ทั่วๆโรงเรียนก่อนแล้วกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มสาวๆหนุ่มๆเนาะ คือไอ้หนุ่มหัวแดงนะคะ มันมองเราไม่ละสายตาเลยค่ะ นี่ แกแอบมีใจให้ฉันปะเนี่ยเพื่อน โอ้โห ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีสาวผมแดงเนาะกำลังยืนเมาส์มอยกับสาวผมเขียวอยู่นะคะสำหรับเนื้อเรื่องของฮีนานะคะ ปอก็ไม่รู้ว่าคนไหนคือคนที่เราแอบชอบ แล้วก็คนไหนคือคนที่เราจะต้องกำจัดด้วยนะคะทุกคน หรือจะเป็นนายคนนี้หรือเปล่า หรือว่านายวะก็ไม่รู้แฮะ สวัสดีค่ะคุณครู โอ้โหคุณครูตัวโคตรใหญ่เลยอะค่ะ เฮ้ยทุกคนมาดูในโรงเรียนกันนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ ฉันคือฮีนะเองนะเพื่อนจ๋า เฮ้ยไอหนุ่ม ทำไมเองต้องตาเหลือกใส่ข้าด้วยวะเฮ้ยดูดิเห็นปะ <laughs> ตัวละครคือมีความสมจริงนะ เพราะว่าไม่ว่าเราเนี่ยจะเดินไปทางไหนนะคะ เขาก็จะมองเราตามมาแก อันนี้คือถือว่าดีมากๆเลยนะเว้ยทุกคน และดูนี่สิคะ ตรงหน้าต่างนะคะ มีแดดสาดส่องด้วยอะเห็นไหม อบอุ่นเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีคุณครูสองท่านค่ะกำลังยืนคุยกันอยู่นะคะ เอ๊ะ แล้วห้องไหนคือห้องของฉันนะ ไปหากันค่ะ ทุกคนเดี๋ยวนะ ทำไม โต๊ะนักเรียนนะคะ ถึงได้เตี้ยขนาดนี้ก่อน <laughs> เฮ้ย นี่ไง อ๋อ อันนี้คือเป็นโต๊ะของเรานี่เอง เอ้า เดี๋ยว กดผิดด้า อุ้ย เฮ้ย มีเข้าเรียนด้วย โอ้ my god แต่ตอนนี้คืออยากวางกระเป๋าไม่ได้หรอ คือแบบว่าขี้เกียจสะพายแล้วนะจ๊ะ ไหนขอดูห้องน้ำหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็คือจะมีประมาณนี้เลยค่ะทุกคน อ๋อ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วย เจ๋งอะแก เฮ้ย ปอรู้แหละ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวปอจะมาเริ่มเล่นเลยแล้วกันนะคะ รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างมีคุณภาพมากๆเลยนะ คือแบบว่าภาพสวยลื่น แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวนะคะ งานโคตรดีเลยแก อันนี้นะคะเป็นห้องพักของคุณครูนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีชั้น2ให้ขึ้นมาด้วยนะ ชั้น2ก็จะเป็น อ๋อ เดี๋ยวนะ เหมือนจะเป็นตึกเชื่อมกันหรือเปล่า รู้สึกว่าโรงเรียนของฮีนะนะคะ ก็มีความกว้างมากๆเลยนะเนี่ย หวัดดีจ้ะสาว แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีคนนั่งอยู่ด้วยนะ ไหนขอขึ้นมาดูข้างบนหน่อยสิ ว้าว บนชั้นด่านฟ้าโคตรสวยเลยแก อันนี้นะคะปอเนี่ยก็คือปรับภาพสูงสุดเลยค่ะทุกคนค่ะ คือแบบว่าภาพสวยมากปอชอบมากเลยนะคะเนี่ยเฮ้ยคนนี้ใครอ่ะโคตรน่ารักเลยอ่ะเป็นสาวผมสีออกม่วงๆพาสเทลนะคะแล้วก็มี กิฟนะคะอยู่บนหัวด้วยเฮ้ยน่ารักมากจะบอกว่าตัวละครแต่ละตัวนะคะคือแบบว่าไม่ซ้ำกันเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวปอจะวิ่งไปที่หน้าโรงเรียนค่ะเพราะว่าปอเนี่ยนะเห็นว่า มีอุปกรณ์นะคะวางอยู่เนาะทีนี้เดี๋ยวปอจะมาลองกำจัดคนดูแล้วกันนะคะอยากรู้ว่าจะมีการแบบว่า โทรแจ้งความหรือเปล่านะ เฮ้ยเดี๋ยวนะปอคุณผู้หญิงคนนี้มากเลยอ่ะแกคนนี้คือสวยมากเลยค่ะ นี่เธอไม่ตกใจฉันหรอว่าฉันเนี่ยถือมีดทำไมนะเฮ้อ อุ้ยทุกคน โอ้ยเดี๋ยว อนาถแท้ ปอจะบอกว่า ความรู้สึกของปอนะ เกมเนี้ยมันมีความคล้ายๆกับเกมซากุระอยู่หน่อยๆนะคะทุกคน โอ้แล้วคือเรากำจัดผู้หญิงคนนี้ไปแล้วค่ะ เอ้ยเอาสิก็คือเราอุ้มศพได้ด้วยนะคะเพื่อนๆกดตัว E นะคะเพื่ออุ้มส่วนถ้าเราเนี่ยอยากจะวางศพทิ้งนะคะก็คือต้องกดตัว G เนาะหาอันนี้คือเป็นน้ำพุเหรอคะเนี่ย ถ้ามองเผินๆเนี่ยมันเหมือนจะเป็นพลาสติกเลยอะว่าแม้ทุกคน ส่วนตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นสนามวิ่งหรอมีคนวิ่งอยู่ด้วยแกดูดิ เตาะแตะตอแตะนี่ทำไมสนามวิ่งโรงเรียนนี้เนี่ยมันเล็กขนาดนี้ล่ะคะหรือว่างบน้อยหรือเปล่าแล้วก็จะมีผู้หญิงนะคะผมฟ้าค่ะนั่งอยู่ตรงนี้เนาะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็คือไม่ตกใจปอเลยนะคะที่ตัวปอเนี่ยเลอะเลือดนะคะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวปอจะมาลองกำจัดคนแบบว่าโผงผางดูแล้วกันนะคะมันเริ่มกันเลยโห ยคนเยอะเกินแต่ว่าเขาไม่จับเราเฮ้ยอะไรอะ What เราโดนเตะค่ะเมื่อกี้ พระเจ้า เมื่อกี้ฉันโดนผู้ชายเตะก้านคอ <laughs> ก็ถือว่าดีอยู่นะคะทุกคนเพราะว่ามีการแบบว่าวิ่งหนีเราแล้วก็แบบว่าป้องกันตัวด้วยนะคะอย่างเมื่อกี้นี้เนี่ยก็คือปอนะคะโดนผู้ชายค่ะเตะก้านคอ <laughs> เฮ้ยทุกคนจะบอกว่าตัวละครแต่ละตัวคือสวยอะตรงนี้คือตรงไหนหรอ อ๋อ ก็คือปอยังวิ่งไม่ทั่วเลยนะคะเนี่ย เฮ้ย นี่ ชมรมดอกไม้หรอ สวยมากค่ะ แล้วก็ข้างในนะคะก็ไม่มีอะไรเนาะ จะว่าไปแล้วก็คือมีอะไรให้เราได้เดินดูค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วอันนี้ล่ะ อ๋อห้องน้ำเนาะ เฮ้ย ปอชอบอะทุกคน โอ้โหยเจอมีดปาดค่ะ ปาดให้หมด ปาดให้หมด มองเหรอ ไปไหน แก ตอนนี้คือตัวเรานะคะ เริ่มคลั่งแล้วค่ะทุกคน ดูที่เสื้อผ้าของเราสิคะ โอ้โห สยองมากค่ะ แต่ก็อยากเห็นเหมือนกันนะคะ ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะคลั่งได้มากกว่านี้หรือเปล่านะจ๊ะ ก็ต้องมา จัดเลย ไปไหน จะไปไหนสาวสวยนี่แน่ โดนตวัดเข้าไปล่ะ ตอนนี้นะคะ ขอบจอของปอเนี่ยมันเริ่มดำแล้วนะคะทุกคน นี่ไง สองคนนี้ยังไงล่ะ ตกใจอะไร เฮ้ย โอ้เฮ้ยเดี๋ยว กดผิดนะทุกคน เฮ้ย มันหนีไปแล้ว และนี่นะคะก็คือสีหน้าของฮีนะนะคะ เวลาที่คลั่งค่ะ น่ากลัวปะ ก็น่ากลัวอยู่นะทุกคน อุ้ย เฮ้ย ผู้ชายเห็นว่าเราฆ่าคนน่ะ อะไรหรอ อะไรอะเอาเฮ้ย เอ้ย เอาเฮ้ย อะไรอะหยุดนะ อุ้ย อย่ามาตามฉัน อุ้ย <laughs> ก็คือโดนเตะก้านคออีกแล้วค่ะทุกคน ทุกคนปอว่าเกมนี้อ่ะสนุกนะ คือแบบว่าอยากให้เพื่อนๆนะคะ มาลองเล่นกันดูได้นะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะลองโหลดมาเล่นนะคะ ก็เดี๋ยวปอก็จะทิ้งพิกัดนะคะ ไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบน้องฮีนะกันนะจ๊ะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปอกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปกินยาแล้วก็พักผ่อนก่อนนะ บ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน